อ้าวสายกระบะครับคันนี้ดูเป็นรถบ้านสภาพดีเลยนะ โตโยต้า Hilux รุ่น Tiger ครับไทเกอร์ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเตี้ยธรรมดานะครับสี่ประตูนะก็ครบเครื่องอ่ากระบะหลังก็มีพื้นยางปูกระบะบีโลบานะครับ ก็แต่งแบบรถบ้านสะอาดสะอาดใส่ล้อใส่ยางก็เรียบร้อยนะครับกันชน ก็โครเมียมหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับอันนี้เป็นตัวรุ่นตัวเตี้ยปกตินี่นะครับก็ดูแล้วเป็นรถบ้านไม่ได้ทำอะไรที่มันพิสดารมาเครื่องก็ดีเซลเครื่องดีเซลทุกรุ่นทุกยี่ห้อก็ดีอยู่แล้วละครับและยิ่งนี่เป็นโตโยต้าก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรก็รู้กันดีอยู่แล้วนะครับก็ สนใจ สภาพนี้ดีๆขนาดนี้นะครับ ก็ก่อนจะติดต่อเจ้าของรถก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้เลยครับรถดีๆอย่างนี้มีมาเป็นประจำเรื่อยๆนะครับท่านจะได้รู้ก่อนใครและตัดสินใจให้เร็วกว่านะครับแหม นี่ครับสะอาดมาแนวรถบ้านครับรถบ้านนะเดี๋ยวดูกันทั่วๆอีกทีเดี๋ยวเราไปดูราคากันนะครับแป๊บหนึ่งดูไปด้วยกันก่อนว่าสภาพมันน่าสนใจขนาดไหนนะ รถอย่างนี้มันแน่นอนอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเห็นราคาก็น่าจะสนใจอยู่หรอกสภาพดูไม่ทรุดโทรมนะดูพร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้งาน ผมคิดว่า องค์ประกอบอื่นแล้วล่ะว่า จะมีอะไรให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นไหมนะครับเดี๋ยวดูห้องโดยสารก็เรียบร้อยนะไม่ได้มีบุบสลายอะไรจน น่า กังวลใจอะไรนะครับก็ รถบ้านพร้อมใช้งานนี่แหละนะเครื่องก็เครื่องเดิมนี่แหละครับนะ อ้าวไปดู อะไรอะ ขายไทเกอร์สี่ประตูดีเซลเครื่องเดิมฟิตใหม่แอร์เย็นภาษีไม่ขาดยางปีสองสิบดอกเต็มเล่มเอกสารครบราคาแปดสิบเก้าครับแปดสิบเก้าในนี่นี้ควรจะหมายถึง แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ตีเอาไว้ว่า แปดหมื่นเก้าพัน ครับถ้าสนใจก็ ติดต่อหาเจ้าของเขาได้ตามลิงก์ด้านล่างนะครับขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับและแน่นอนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้เลยครับรถดีๆมีมาเป็นประจำครับผม